ก็จะซื้อเบาไปเล่นครับซื้อวาว
ซื้อบ่าว <laughs>
ซื้อวาว
แสดงว่าเสด็จพี่ปิ้นห้องมือนี่จะต้องไปมาแลนเบาสนามหลวง
โอ้ย เบื่อนายก็ขึ้นตามแขนอยู่เด้
<laughs>
ฮะประเทศอะไรอิน
อินเตอร์บ่ อินเตอร์บ่
อินเตอร์แบบอินเตอร์แอร์เพรสฮาร์เบอร์
อืม
ไปนอนอยู่ฮ่องกงเหรอ
<laughs> ฮานมิกแม่อินเตอร์บ่มีแต่มาแต่เมืองนอกเลยน่ะ
ทำไมเนี่ยเมืองนอกแบบใดเนาะ
<laughs>
แล้วอันนี้ไปยืนหัวอยู่ผู้เดียว ไปยืนหัวขวนพอนมแล้ว
บอกเขาเป็นหยอกหยอกเอาเองบอก
ยังอยู่อยู่ติว่าเป็นลมปิวไปแล้ว
ไปหยอกคนนั้นนะ อ่ะ
มันเป็นลมพัดปิวไปแล้ว
บอละ
ได้ยินแต่เพิ่นว่าลมแฮงหลาย
ลมแห้งอีหลีลมแห้งบักคัก
เห็นแต่แม่นุ่ยดอกแล้วกอดโตกันเคี้ยวปรุงเลย <laughs> ขี้ล้มคักแท้
อีหลี ลมคักลมแหน่เมื่อคืนมาหอดปาดฝุ่นตลบอบอวนเลยแหม่ฟุ้งขึ้นบักอย่างแห้งหนึ่ง
ไปนอนใส่มาจ้ะ
น่ากลัวมากนี่นี่ใกล้ๆนี่ ใกล้ๆนี่
ปาดมือแรงไหม
3 กิโล
คือสีหนาวแท้ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ
อีหลีคนน่ะภูเขาล้อมรอบค่ะ
ภูเขาล้อมรอบเลย
เมื่อคืนมาถึงลมแรงมากจ้ะ
แม่นบ่
แม่แก้มเมื่อไหร่จะเป็นภูเรา
ลมแรงมาก
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะเป็นภูเรา
ซักผ้าไว้บ่แห้งเลยอ่ะขนาดอยู่กรุงเทพอ่ะทุกมื้อซักไว้ตื่นขึ้นมายังแห้งมื้อเช้านี้บ่แห้งเลยไม่มีแดดเลย
อ๋อมันมี อ๋อมันไม่
แดดบ่ออกเลย
แต่แม่บีอยู่ชั้นสูงมันก็ไม่ลมไม่อะไรเลย
ลมอยู่แต่คือบ่แห้งซะเนี่ยมันคือสิครึ้มคัก
ลม
เออ
ขันบ่เมื่อยยางกระทายเอา
คันบ่เมื่อยยายก็ให้เอาซั่นมา ปะ
ขันบ่เมื่อยยางกระทายเอา
<laughs> มาไผสิเป็นลมก่อนกันสู้กันเลย
พี่มอนไปเล่นเกมปะ
วันนี้มีของหวานไหม
ต้องมีอยู่แล้วกะทิอร่อยดีมาทั้งที
โยกี้
ไอติมเหรอ
มีอะไร
ไอ้นี่ขนมเปียกปูน
ว้าเมนูใหม่วะ
เหรอ เอ้ามันบ่เป็นของหวานบ่
ขนมเปียกปูน
มันบ่เป็นของหวานบ่
เป็นขนมเปียกปูน
อ๋อเออ โอ้ยเสร็จเมียน้ำแอดมิน
ลิขสิทธิ์
เออลิขสิทธิ์จริงๆแดงจึ้งครึ่งเลยเมื่อกี้อะไรคลิปเราได้ลบสิ่งที่ซื้อ
<laughs> แม่นบ่ บอกเพิ่นพรติล่ะ
บอก
<laughs>
เพิ่นว่าอย่างไงไป
ไม่ได้ไปขึ้นบ้านใหม่ด้วย ครับ ไม่ได้ไปขึ้นบ้านใหม่เนาะครับครับบอกแม่หน่อยไว้อยู่ว่าจะไปแต่ว่าไม่ได้ไป พอดีติดงานนะลูกเนาะครับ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 เอามาพ่อขอจับมือซ้ายน้องหน่อยหมานหมานหมานปังปังปัง
สวัสดี
ตามคลิปปากโก้เด้อ
เอามือนี้เพิ่น
เป็นเมนูเปียกปูนใบเตย
เอาทำไมวันนี้มันจงไม่ได้
อือหือ ทำไมมันจกไม่ได้ <laughs> แขนมันสั้นลงเหรอ
กับของอันนี้ไงก็เสือกับของอันนี้ไง
มีบุเดีย
เสือไงไง
<laughs> โอ้ถอดกำไลพร้อมเอาสู้ตาย
เอาใส่สองมือแหม่ขี้โกงแหม่
โอ้ถอดนาฬิกาพร้อมดิลูก มีบุเดีย พี่แก้มลูกเจ้าอ่ะ
เออ จริงจังนะ สุดๆด้วย
ต้องจับข้างล่างกับข้างบน แมนจับแบบนั้นเหรอแมนถูกต้อง
เย้ เอา
ได้แล้วให้อะไร
แก้วน้ำ แก้วน้ำอยู่ไหนแก้วน้ำ
เอาว้าย
เอาสีอะไรดี สีชมพูจ้ะนะ
เลือกสีพร้อมเด้ บ้านน้องหญิงมาประเดิมก้อนหมูเลย
หลังจากนี้เราก็จะไปกันด้วยกันเดียวกันยาวๆใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้
อันนี้เป็นทองแท้นะคะ
แม่นว่าป้าเฮาแลนลูก
ของแท้เขาต้องเสือก
ป้าเฮาแลน
เดี๋ยวเขาไปพ่นไหม เขาไปพ่น
ได้ทองแล้วได้ทองแล้ว
อลิส
อลิสถ่ายด้วยได้ไหม
อลิสจกไหมอลิสจกไหมลูก จกไหม อุ้ย อุ้ย
หน่อยๆนะไปจกไปตะจกปุ๊บปั๊บ
เป็นตะบีบแตกแท้สู เบิ้ง เป็นตะบีบแตกแท้เบิ้ง
นี่เห็นไหม เราจกได้
ก็แม่นได้อยูนี่สุดสีแล้วบ่ ลงทุนมาเลยกอดออก
อาชาชาชาลาชาลี
อาซาซาลี
สาลี
ใช่ถึกทางบ่ลูก
เออใช่ถึกได้มาหนู น่าจะถึกนะ
น่าจะถึงโอ้
น่าจะถึก
ถือก็ถือ
โอ้มีเลยเอาหญิงจะมา
เออ
พ่อโจกำลังเดินทางค่ะ
ผู้การเองนะ
ปกติเนี่ย
นานๆมาทีวงนี้นะครับว่าจะมาเยี่ยม
ใช่แล้วห้าห่วงนี่คือห้าห่วงเลยแต่องค์อิงพิเศษให้10 ห่วง
ให้10 ห่วง
10 ห่วงแต่ว่าเอาแค่5 10 ใน 5ปกติใน5 ใน 5
แม่ขอเสื้อเด้อ
กีฬาอลิสโยนไหมขอแค่ห้าห่วงลูก
เอาเลยลูกอ่ะโยนเลยค่ะลูก
โยน
เคลี้ยงไปเลยลูกชอบคนไหนลูกเคลี้ยงไปเลยลูก เคลี้ยงเลย
เที่ยงเป็นตะพุตะเพือเลยลูกเลย
โอ้โหพลังเยอะจังเลย อ้าว อันแรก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  ยังยังยัง เข้าไปโยนเลยหนูเข้ามานี่เลยหนูเข้ามานี่เลยหนูเข้าไปวางเลยปะหนูชอบขวดไหนหนูวางมาเลยลูกไป ไปลูกไปไม่ต้องโยนหรอก
ก็บ่ได้
เดี๋ยวหัวโขกลูกไปเลยลูกหนูจะโยนเหรอเอาตรงนี้เหรอลูก เอาตรงนี้เหรอ
สองแล้ว สองแล้ว
ไม่เป็นไรโยนไปเลยได้แน่ๆเอ๊
สามแล้ว
อันนี้เข้าเลยให้เลยเข้าเลยเข้าเข้า เอ๊
อุ้ยอุ้ย
ผิดกฎแบบถูกกฎด้วย
หน้าเลยพี่
ระดับทีมชาติไทยพ่อ
ถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
บ่แม่นฟุกเด้อพี่น้องนี่ฝีมือเนี่ยเนาะ
ถ่ายรูปธรรมดา
ฝีมือ
เขายังไม่เคยได้เสือเลย
ถ่ายหลายรูปนะ
สุดยอดจริง
เอาปรบมือดังหน่อยเลย ได้ยังครับได้ยังครับกล้องหลังเรียบร้อยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ๆ
อันนี้จ๋า หัวไปด้วยเหรอ เอาไหม เอาไปด้วยไหมครับ
โอ้ได้เสือพ่อม โบกมือเนี่ยมาสลูก
มาซื้อตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องฝากซื้อตั๋วเข้ามาเด้อ
รักเด้อ FC มารอเขาแล้ว
เป็น คนบ้านไม่ขายบัตร
รอคนขายบัตร
เดี๋ยวหนูขอให้คุณแม่เข้าแถวนะคะ ได้ลูกได้ได้ เพราะสิเพราะว่าเฮาบอก
บอทำพี่ขายบัตรกี่โมงคะ
6 โมงมั้งครับ
6 โมงสิจ้ะ น้องคอยแม่เพิ่นถ่ายรูป
เดี๋ยวเราออกมา
เดี๋ยวจ้ะ
ตรงนี้ก็ได้มั้งก็ถ่ายทีละคน
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ก็ได้ครับเพราะข้างหน้าเดี๋ยวจะวุ่นวายไง
ค่ะ